สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับหมอยอเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องไข้หัดแมวนะครับ ที่มีที่มีคนแชร์ข้อมูลตอนนี้ อาจจะมีการแชร์ข้อมูลที่ผิดนะครับว่า ติดต่อสู่คนได้จริงๆไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับ เกี่ยวกับไข้หัดแมวนะครับ เดี๋ยวหมอปิดตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องไข้หัดแมวนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเพจ The Celebvet by หมอยอดนะครับเพจ Facebook นะครับ เราก็จะพูดคุยกัน เอ่อเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับ ใครมีปัญหาอะไรสงสัยนะครับ ก็ถามเข้ามาได้ที่ข้อความนะฮะ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ทุกวันพุธสองทุ่มนะครับ เราก็จะมาไลฟ์เจอกันทุกวันพุธนะครับ แล้วก็ใครจะถามคำถามก็ถามคำถามมาได้เลยนะครับ ก็ถ้าหมอตอบได้ก็จะตอบให้ได้เลยนะครับ ฟรีทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าตอบมาทางข้อความจะเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกฝากข้อความให้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง สอง ห้า นะครับ หรือมาหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์เดอะแกรนด์ที่อยู่ ลำลูกกาคลองสี่นั่นเองนะครับ ทำไมเราถึงมาคุยเรื่องไข้หัดแมวกัน เพราะว่า เอ่อตามข่าวทั่วไปนะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ระบาด แต่ในวงการของหมอเองนะครับ จะบอกว่า โรคนี้มันไม่ได้มีหน้าที่ระบาดแน่นอนครับ มันระบาดเสมอดีกว่า คือมันมีโอกาสเป็นไปได้แทบจะทุกฤดูอยู่แล้วครับ เนื่องมาจากว่าไข้หัดเนี่ย เออส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะเป็นแมวจรนะครับที่ที่เสียชีวิตนะครับ แมวบ้านนะครับที่อยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็ทำวัคซีนครบอะส่วนใหญ่จะไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่เขาสงสัยกันก็คือแล้วมันเป็นข่าวมากครับ เพราะว่ามันเสียชีวิตอย่างรวดเร็วมากครับ เขาบอกว่า คือพวกนี้เวลามันเชื้อมันแรงมากๆครับภายใน สองสาม วันนะครับ ก็ทยอยกันเสียชีวิตแล้วเงี้ยสมมติถ้าเป็นแมวตามวัดอย่างเงี้ยครับ ก็จะเสียชีวิตกันแบบ นอกจากแมววัดแล้วแมวทั่วบริเวณครับที่เป็นแมวจรเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตกันพร้อมๆกันภายในห้าวันนะครับ ก็เป็นโรคที่ดูน่ากลัวมากแต่ว่าหมอจะบอกว่ามันดูน่ากลัวก็จริงแต่ว่าเราป้องกันได้ วันนี้เรามาดูสาเหตุของการเกิดโรคแล้วกันนะครับ อย่างแรกก็คือเอ่อไข้หัดแมวเนี้ยมันเกิดจากพาโวไวรัสนะครับ อ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นไวรัสนะพาโวไวรัสตัวเนี้ยมันเป็นเชื้อไวรัสที่มีความแข็งแรงมากมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้เป็นปีเลยโดยที่ แมวตัวไหนที่เป็นแล้วมาอึทิ้งไว้เนี่ยตามกำแพงบ้านอะไรประมาณนี้มันก็อยู่ได้เป็นปีเจอแมวตัวหนึ่งผ่านมามาเลียปุ๊บก็สามารถ ติดเชื้อตัวนี้ได้เลยครับ การติดเชื้อตัวนี้นะครับมันเป็นการไวรัสมันจะไปทำลายภูมิคุ้มกันมันจะฝังเข้าไปที่ไขกระดูกในร่างกายนะครับทำให้ กลไกการออกฤทธิ์ของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยน้อยลงเม็ดเลือดขาวน้อยลง มันก็เลยทำให้ติดเชื้อแทรกซ้อนได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ แล้วนอกจากความโชคร้ายที่เชื้อไวรัสตัวนี้เป็นเชื้อที่แข็งแรงมากแล้วนะครับ มันยังติดต่ออ่ะมันยังติดกันง่ายมากๆเลย ติดทางน้ำลาย น้ำตา น้ำมูก ปัสสาวะ อุจจาระนะครับ ก็คือติดจากสารคัดหลั่งได้ทุกอย่างเลย ติดผ่านสารคัดหลั่งได้ง่าย มันก็เลยติดกันง่ายครับ แล้วก็อยากที่อยากจะบอกคือโรคนี้ติดต่อสู่สุนัขแล้วก็คนไม่ได้นะครับ ติดต่อได้เฉพาะในแมวเท่านั้น แล้วจะยังไงต่อใช่ไหมครับ แม้ว่าเราจะป้องกันแมวที่บ้านอย่างดีแล้ว เรามั่นใจว่าแมวที่บ้านเราทำวัคซีนทุกตัว แล้วทำไมแมวที่บ้านเรายังเป็น เพราะว่ามันสามารถติดผ่านรองเท้าเสื้อผ้าไปสู่แมวในบ้านได้นั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าเออเชื้อไวรัสตัวนี้นอกจากแข็งแรงแล้วเนี้ย ถ้าแมวแถวบ้านเป็นแล้วเราไปอุ้มเล่นกับแมวครับ เหมือนกับว่าแมวตัวนี้อาจจะยังไม่เป็นก็ได้ แต่ว่าเชื้อนี้อยู่ตามขนตามร่างกายให้เราไปเล่น มือเราเนี่ยสัมผัสแมวมาไม่ได้ล้างมือ หรือต่อให้ล้างมือเนี่ยเชื้อตัวนี้มันก็ฆ่าในฆ่าทิ้งได้ยากมาก มันจะต้องใช้น้ำยาฟอกขาว พวกน้ำยาฟอกขาวตามทั่วไปครับ ยี่ห้อไฮเตอร์ประมาณนี้ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ราดตามพื้นนะครับ สัดส่วนหนึ่งต่อสามสิบสองครับ ราดตามพื้นบ้าน ราดตามกรงกันเนี้ย จะช่วยเรื่องการเชื้อเนี่ยเข้ามาในบ้านได้ หรือว่าถ้ามีโอกาสไปนอกบ้านแล้วต้องกลับบ้าน รองเท้าก็ต้องอยู่นอกบ้านแล้วฆ่าเชื้อให้ได้ดีๆนะครับ หลังจากติดเชื้อจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ แค่ติดเชื้อแค่สองวันเนี่ย น้องแมวนะครับ ก็จะมีอาการไข้สูงเบื่ออาหาร แล้วก็ขาดน้ำแล้ว คือจะบอกว่ามันเป็นเชื้อที่ติดได้ได้เร็วมากๆนะครับ อาการนะครับ หลังจากนี้อาการจะอาเจียนรุนแรง ท้องเสียรุนแรงนะครับ เสียน้ำจนช็อก สักพักหนึ่งตัวจะเย็นครับ พบในแมวเด็กหรือแมวที่ไม่ได้ทำวัคซีนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เขาบอกว่าแมวที่พบเนี่ยจะพบตั้งแมวเด็กนะครับ จนก่อนถึงอายุปีหนึ่งเนี่ยจะพบมากที่สุดนะครับ จากประสบการณ์นะครับ แมวโตก็มีโอกาสเป็นได้ถ้าสัมผัสเชื้อแบบจังๆ แล้วก็ไม่เคยมีวัคซีนมาก่อนนะครับ คือแมวโตเนี่ยโอกาสเสียชีวิตน้อยกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเสียชีวิตครับ เพราะว่าก็เจอเยอะเหมือนกัน คือคนจะเข้าใจว่าเออมันโดนวางยาเบื่อไหม ทำไมถึงตายพร้อมๆกัน จะจะบอกว่ารอยโรคยาเบื่อเนี่ยมันจะไม่มีอะไร มันจะไม่ได้ท้องเสียอะไร ร่างกายมันจะค่อยๆซึมไปทีละนิด แล้วก็แล้วก็บายบายไปเลย มันไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อ มันเกิดจากว่าเออยาเบื่อหนูมันทำให้เลือดในร่างกายมันหลั่ง มันเลือดมันออกภายในช่องท้องภายในร่างกายเนี่ยจนเสียเลือดจนเสียชีวิต แต่อันนี้มันจะเห็นชัดเจนหน้ามันจะซึมๆง่วงๆตาจะปิดๆเหมือนแมวหงอยๆอ่ะไม่มีน้ำในตัวมันจะแห้งๆตาจมๆท้องเสีย คือเห็นก็เห็นก็รู้แล้วว่าตัวนี้แมวป่วย อืมแล้วภายในสองสามวันถ้าไม่รักษาจะเสียชีวิตแล้ว ถ้าเป็นเราจะรักษาได้ยังไงฮะ นี่เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ย เป็นเชื้อไวรัสนะครับ คือเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยเราไม่ได้มียาต้านไวรัสโดยตรงนะ มันจะเป็นการรักษาตามอาการ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าแมวของเราเป็นหรือว่า แมวที่อยู่ในบ้านตัวใดตัวหนึ่งเป็น แล้วเราเฝ้าระวังแมวทั้งหมดโดยการรักษาแมวทั้งหมดพร้อมกันเนี่ยโอกาสหายเนี่ยมีเยอะนะครับ ก็คือช่วง ห้า วันแรกครับ ถ้ามาทันโอกาสจะหายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจะบอกว่าเออบางบ้านเนี่ยรับแมวเด็กมาหรือว่ารับแมวจรมา ห้า ตัวเนี่ย แล้วก็มีแมวอื่นๆภายในบ้านด้วย แต่ว่าเฝ้าระวังได้ไม่ดีเนี่ย คือแมว ห้า ตัวเนี้ย วันแรกอาจจะตาย สอง ตัว สาม ตัวตายไปเรื่อยๆเหลือตัวสุดท้ายพามาหาหมอนะครับ แต่บางครั้งมันคือช้าไปแล้วครับ ช้าไปแล้วเพราะว่ามันติดเชื้อมาเยอะมากแล้วจริงๆ คือโดยส่วนใหญ่ที่พามาอยู่ในสภาพที่ ที่ทรงตัวยืนยังไม่ได้เลย จะผลักไปทางไหนก็พร้อมล้ม ให้น้ำเกลือก็แทบจะไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ในสภาพที่ช็อกมากๆ แต่ว่า ถ้าเขายังพอแบบดูโอเคได้แล้วพอให้สารน้ำทันให้ยา กลุ่มยาฆ่าเชื้อพวกนี้ทันเนี่ยก็มีโอกาสรอดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเสริมยาพวกเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย อันนี้หมอว่าสำคัญมากเลย สำคัญกว่าการรักษาตามอาการอีกด้วยซ้ำครับ เพราะว่า ภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยที่มันเสียไปแล้วอ่ะจากอันเนี้ยมันจะ มันจำเป็นที่ต้องได้รับยากลุ่มภูมิคุ้มกันค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ต้องได้อย่างทันท่วงทีพร้อมกับยาฆ่าเชื้อหรือว่าสารน้ำที่เหมาะสมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอข่าวแบบมีแมวเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วมีคนกุขึ้นมาว่าอาจจะเป็นจากอะไรก็แล้วแต่ครับ คือ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปถามคุณหมอแต่ละท่านนี่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย อย่างข่าวล่าสุดที่ต่างจังหวัดนะครับ หมอก็บอกในในเพจตัวเองแล้วว่า เออโรคที่แมวตายแบบตายเป็นเบือแนวเนี้ยมันมันเหมือนกับไข้หัดพอสมควรนะครับ เออก็สรุปว่า อาจจะเป็นไข้หัดจริงๆนะครับ แล้ว เราจะป้องกันแมวเรายังไงบ้าง คือโชคดี กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่อัมมัสที่ต้องทำวัคซีนมันไม่ใช่วัคซีนทางเลือกเป็นวัคซีนที่ทุกตัวควรจะต้องทำในเข็มแรกนะครับ ก็ตามปกติแล้วโรคนี้ครับ มันจะต้องฉีดวัคซีนตั้งแต่ยังเด็กเลย ก็ควรจะต้องได้รับวัคซีนนี้ตอนเด็กนะครับ อย่างน้อย สอง เข็มบางที่ก็ สาม เข็มนะครับ มันจะอยู่ในวัคซีนรวมเข็มแรกก็คือไข้หัดกับหวัดแมวนะครับ พวกนี้มันจะรวมไว้รวมแบบไวรัสหลายตัว เช่น เอ่อพวกหวัดแมวอย่างเงี้ย พวกเอ่อลิ้นอักเสบทางเดินเอ่อเกี่ยวกับช่องปากอักเสบลิ้นอักเสบ แล้วก็พาโวไวรัสก็คือไวรัสที่จะทำให้มีอาการท้องเสียแบบนี้ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่ให้ความรู้โดยทั่วๆไปหรือว่าทางปศุสัตว์บอกว่าควรจะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าทุกปีนะ อันนี้เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเพราะว่าพิษสุนัขบ้ามันติดคนดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่ให้ติดสู่คนได้แล้วก็ต้องเอ่อเขาก็จะมีการไปฉีดวัคซีนตามบ้านให้กับสุนัขจรหรือแมวจรนะ แต่ว่า เขาก็ไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะให้ฉีดวัคซีนแนวนี้ก็คือวัคซีนหัดหวัดแมวแบบนี้เขาไม่ได้ฉีดให้เพราะว่ามันไม่ได้ติดสู่คน แต่ว่าถ้าเราพอมีกำลัง ที่เราพอที่จะเรียกสัตวแพทย์แถวบ้านเนี่ย ไป ฉีดวัคซีนให้เขาเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ลดอาการเสียชีวิตได้ ในในในแง่ของแมวใช่ไหมในของสุนัขเหมือนกันวัคซีนรวมเนี่ย ก็มีไข้หัดสุนัขแต่หัดสุนัขกับหัดแมวคนละตัวกันนะ หัดสุนัขเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นแนวแนวแบบ แนวแนวเป็นหวัดมากกว่าคนละเชื้อกัน ลำไส้อักเสบในสุนัขนั่นแหละมันก็คือเทียบเท่ากับไข้หัดแมวก็คืออาการท้องเสียแล้วก็มันมาจากไวรัสตัวเดียวกันก็คือพาโวไวรัสแต่ว่ามันติดกันมันติดสู่กันไม่ได้แมวส่วนแมวหมาส่วนหมาแต่เป็นไวรัสชนิดเดียวกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือถ้ามีโอกาสหรือมีกำลังในการทำวัคซีนนะครับก็ให้ทำแล้วก็ถ้ามีแมวตัวใหม่ที่จะเข้ามาในบ้านนะครับ จะต้องทำวัคซีนเข็มแรกก่อนเสมอ ที่จะนำเข้าบ้านแล้วต้องกักดูดูอาการ เจ็ดวัน ก่อนที่ทำวัคซีนหมายความว่าถ้ามีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยเราเอาแมวของเราเนี่ยอยู่ชั้นสองไปก่อนนะแล้วแมวตัวใหม่อาจจะอยู่หน้าบ้านหรืออยู่ชั้นหนึ่งไปก่อนนะทิ้งเวลาไว้สัก หนึ่งอาทิตย์ถ้าหนึ่งอาทิตย์ไม่แสดงอาการก็แสดงว่าไม่ได้ติดเชื้อมาจากที่อื่นแล้วเราไปทำวัคซีนเข็มแรกแล้วเราพามารวมกับแมวที่บ้านได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องล้างมือเราให้สะอาด ไม่เล่นกับแมวตัวอื่นนอกบ้านเนาะหรือถ้าเล่นก็ต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็ล้างเท้าก่อน อย่างที่บอกก็คือเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อที่แข็งแรงมาก หมายความว่าล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็คือเชื้อก็ยังอยู่ได้ถ้าเชื้อมันเยอะ มันจะรักษามันจะฆ่าเชื้อนี้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นกลุ่มน้ำยาฟอกขาวเท่านั้นผสมอัตราส่วนนะครับหนึ่งเอ่ออย่าง เอ่อน้ำยาฟอกขาวเนี่ยมีหลายยี่ห้อเลยหนึ่งส่วนต่อน้ำสามสิบสองส่วน ในการแช่เสื้อผ้าของเรานะครับ ใครที่มีอาชีพที่ข้องแวะเกี่ยวกับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงโดยตรงนะครับอย่างเช่นแบบพวกหมอเนี่ย เอ่อทุกครั้งที่รักษากลุ่มนี้ครับเราก็ต้องใช้ถุงมือหยิบจับแล้วก็ทิ้งถุงมือทุกครั้งเนาะ แล้วก็ฆ่าเชื้อบนโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยด้วยน้ำยาฟอกขาวแบบนี้ แล้วก็หมั่นราดพื้นด้วยน้ำยาตัวนี้เสมอทั้งในกรงและก็บริเวณทางเดินครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคกลุ่มนี้ไปได้นะครับ ก็ แล้วถ้ามีคนถามว่าแล้วเป็นแล้วเนี่ยทำไมแมวหนูเสียชีวิตเยอะเหลือเกิน จะบอกว่ามันมันเป็นไวรัสรักษาค่อนข้างยากนิดนึงก็ถ้าสมมุติ <coughs> เริ่มแมวที่เริ่มมีอาการนะมันจะเป็นอาการเร็วมากไปในสองวันนะ มีเวลาพามาหาหมอก่อนเถอะ รีบมาเร็วเนี่ยโอกาสหายมันเยอะกว่าแต่บางบ้านเนี่ย รอสองสามวันก่อนแล้วกันสองสามวันมันก็ติดเชื้อไปไกลมากแล้วครับ ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังพอกินได้ซึมๆเนี่ยเรายังพอรักษาทันช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มยากมากแล้วนะฮะ อยากให้ทุกคนแบบมีโอกาสมาหาหมอแล้วก็ใกล้หมอกัน มากขึ้นเนาะ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ เอ่อ ตอนนี้หมอมองไม่ค่อยเห็นข้อความเท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวหมอจะมาตอบให้อีกทีแล้วกันนะครับในข้อความเลยเหมือนอาทิตย์ที่แล้วก็มีคนถามคำถามมาเนาะ แต่ว่าถ้าใครนะครับอยากรักษาสัตว์ออนไลน์นะครับก็มาที่เพจ The Celebvet by หมอยอนะครับกดที่ข้อความนะครับ เราก็จะมีการคุยกันผ่านวิดีโอคอลนะครับทั้งได้ดูอาการแล้วเราสามารถส่งยาให้ไปทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ